มาแน่คืนนี้รับมือสับๆถึงอีสานด่านแรกกลางตะวันออกพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันพุธที่สามมกราคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของสภาพอากาศหนาวเย็นที่จะเพิ่มมากขึ้นมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ที่จะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันที่หกถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับรวมถึงในด้านของพรพระคติธรรมสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับในช่วงนี้ภาคเหนืออีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นกันอย่างต่อเนื่องไหมพื้นที่บ้านของแอดมินในตอนกลางวันอากาศร้อนจริงนะครับแต่ในช่วงดึกถึงเช้าอากาศเย็นอากาศหนาวเข้ามานะครับอุณหภูมิตลอดทั้งสัปดาห์อยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นอยู่ที่สิบแปดองศานะครับแต่ได้สัมผัสถึงอากาศหนาวอยู่นะครับดังนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ในด้านของอากาศหนาวเย็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับขนาดบ้านของแอดมินยังคงมีอากาศหนาวเย็นไม่อยากจะคิดนะครับบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูในช่วงนี้อุณหภูมิจะเท่าไหร่กันบ้างนะครับจะมีอากาศหนาวเย็นขนาดไหนเนาะสำหรับใครที่เดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้แอดมินนำข้อมูลข่าวสารมาฝากนะครับ ในด้านของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่รายงานการเกิดเหมยขาบบริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่ล่าสุดสิบรอบแล้วนะครับในปีนี้ครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกหกครั้งที่สอง สิบหกธันวาคมหกหกครั้งที่สาม สิบเก้าธันวาคมหกหกครั้งที่สี่ ยี่สิบธันวาคมหกหกครั้งที่ห้า ยี่สิบสามธันวาคมหกหกครั้งที่หก ยี่สิบสี่ธันวาคมหกหกครั้งที่เจ็ด สามสิบธันวาคมหกหกครั้งที่แปด สามสิบเอ็ดธันวาคมหกหกครั้งที่เก้า หนึ่งมกราคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับรวมถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับสองมกราคมหกเจ็ดก็เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นจากพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้แผ่ลงมาปกคลุมนอกจากนั้นยังไม่พอยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดพาความหนาวเย็นจากหิมาลัยเข้ามานะครับดังนั้นในช่วงนี้บริเวณพื้นที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงภาคอีสานอุณหภูมิจึงเพิ่มมากขึ้นมากกว่าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคเหนืออุณหภูมิจะต่ำกว่าภาคอีสานนะครับทำให้มีน้ำค้างแข็งจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นปัจจัยที่สองเสริมเข้ามานะครับดังนั้นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งช่วงในช่วงนี้ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิอุ่นขึ้นบ้างนะครับในช่วงนี้แต่ในตอนเช้าก็ยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคืนนี้ได้ยินข่าวว่าหลายคนเลยนะครับตั้งหน้าตั้งตารอในด้านของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมแน่นอนนะครับว่าจากการแจ้งเตือนของแอดมินไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับหลังจาก ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก ในบางพื้นที่อาจจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนเวลานะครับ หลัง สิบแปดนาฬิกาก็จะมีเข้ามาแล้วบางพื้นที่ ก็จะเริ่มอีสานฝั่งตะวันออก และจะกระจายตัวมาที่อีสานนะครับ สามถึงสี่ มกราคม หกเจ็ด หลังจากนั้น สี่ มกราคมในช่วงรุ่งสางจะเดินทางถึงบริเวณพื้นที่ลพบุรีสระบุรีนะครับ ลมกระโชกแรงและมาที่ภาคตะวันออกนะครับ ในวันพรุ่งนี้ สี่ ธันวาคม ตั้งแต่ในช่วงเช้า ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาทั้งวัน กรุงเทพบางพื้นที่ก็จะมีลมเข้ามานะครับ แต่จะไม่แรงเข้าในช่วงระลอกที่ผ่านๆมานะครับ ความแรงของลมภาคอีสานจะมาเป็นระลอกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นอต ก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคอีสานภาคตะวันออกเท่ากันนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นอต หรือประมาณ สี่สิบ จนถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่แรงมากนักเท่ากับเราบิดมอเตอร์ไซค์รถนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าความแรงของลมเท่าไหร่ก็เท่ากับเราขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับ แต่นะครับก็ไม่ได้แรงตลอดทั้งช่วงก็จะมาเป็นช่วงๆเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงนี้ไม่เท่ากับระลอกที่ผ่านๆมา แต่ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอุณหภูมิลดลงเช่นเดิมนะครับภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศา ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะครับ ในช่วงวันที่ สี่ ธันวาคม จนถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้น แปด ธันวาคม ถึง สิบสอง ธันวาคม อากาศจะอุ่นขึ้นบ้างนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ โดยในช่วงวันที่ หกถึงสิบ มกราคมภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากระวังฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมน้ำหลากที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับบริเวณภาคใต้ เดี๋ยวมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้กันนะครับ สามถึงสี่ มกราคมในช่วงเช้าของวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้านะครับและในวันพรุ่งนี้ สี่ ธันวาคมภาคเหนือบริเวณเส้นความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ถึงหนึ่งพันสิบแปด ปกคลุมนะครับเกือบถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลเลยนะครับ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นปัจจัยเสริมเข้ามาอีกรอบนะครับ ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าในวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีลมกระโชกแรงอากาศจะเย็นลงนะครับในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคมอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด สามสาม สามสี่ องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวต่ำสุด สิบสองถึงสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้าและในวันพรุ่งนี้ ในด้านของหมอกก็จะลดลงและจะมีลมเข้ามานะครับ ลมกระโชกแรง ลพบุรีสระบุรี ส่วนบริเวณพื้นที่จังหวัดอื่นๆก็จะมีลมแผ่วๆเข้ามานะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาในวันพรุ่งนี้จะมีลมกระโชกแรงเพิ่มเข้ามานะครับ และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพปริมณฑลหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ ในช่วงนี้ฝนน้อย ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนร้อยละสิบ บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของข้อมูลข่าวนะครับ ที่ส่งเข้ามา สภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบต่อแมลงผสมเกสรลดทอนผลผลิตทางการเกษตรการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกไม่เพียงส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อพืช ต่อพืชผลทางการเกษตร แต่ยังมีผลกระทบต่อแมลงการผสมเกสรที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างอาหารให้กับมนุษย์นะครับ กลุ่มนักวิจัยมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล ในกรุงลอนดอนร่วมกับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ได้ทำการศึกษาเพื่อหาความสัมพันธ์ของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงที่มีต่อแมลงเหล่านี้นะครับโดยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานักวิจัยได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแมลงที่ผสมเกสรที่มาจากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ทั้งจากพื้นที่ซีกโลกเหนือซีกโลกใต้ของโลกนะครับ ผลการศึกษาพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในโลกได้มีการบันทึกเกี่ยวกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพืชพันธุ์ต่างๆเท่านั้นนะครับ แต่การศึกษาของนักวิจัยยังบ่งชี้เอาไว้ว่าประเด็นนี้สอดคล้องกับการที่ประชากรแมลงผสมเกสรก็มีจำนวนลดลงด้วยนะครับ การศึกษาหลายชิ้นก่อนหน้านี้มุ่งเน้นไปที่ประชากรผึ้งเท่านั้น แต่รายงานล่าสุดที่ตีพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ในวารสาร Science Advances ได้ขยายขอบเขตการศึกษาครอบคลุมถึงแมลงผสมเกสรประเภทอื่นๆ อาทิเช่นผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืน แมลงปีกแข็งและแมลงวัน ในธรรมชาติแมลงมีสายพันธุ์ต่างๆหลายแสนชนิดแต่ในการศึกษานี้นักวิจัยได้รวบรวมข้อมูลของแมลงจากทั่วโลกมาแล้วจำนวน สามพัน ชนิดนะครับและมุ่งเน้นไปยังพื้นที่เขตร้อนซึ่งมีการปลูกพืชเศรษฐกิจขนาดใหญ่อาทิเช่นโกโก้และกาแฟ ด้านรองศาสตราจารย์ทิม นิวโบน นักชีววิทยาด้านสัตววิทยาและการอนุรักษ์จากมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล และเป็นผู้เข้าร่วมเขียนงานวิจัยชิ้นนี้อธิบายว่าการศึกษานี้มุ่งเน้นไปยังพืชสองชนิดคือต้นโกโก้กับต้นกาแฟเนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่ถูกผลิตในพื้นที่เขตร้อนนะครับและจะเป็นพืชที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยของสภาพภูมิอากาศใหม่รวมถึงจำนวนแมลงผสมเกสรที่ลดลงด้วย นักวิจัยยังอธิบายถึงเหตุผลที่มุ่งเน้นไปยังพื้นที่การเกษตรกรรมว่าเป็นเพราะที่หนึ่งเป็นวิธีหลักที่มนุษย์ใช้สอยประโยชน์จากที่ดินทั้งนี้คาดว่าจะมีที่ดินอีกจำนวนมากถูกแปลงให้เป็นพื้นที่การเกษตรเพื่อตอบสนองความต้องการของการบริโภคของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับข้อเท็จจริงก็คือเหล่าแมลงผสมเกสรในพื้นที่เขตร้อนคือเหยื่อที่กำลังเผชิญกับผลกระทบอันเกิดจากสภาพอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงและจะมีผลสืบเนื่องไปยังพืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นที่ต้องการของโลกอีกด้วยนะครับจากรายงานของ ยู ซี แอล ชี้ว่าในพื้นที่เกษตรกรรมที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงความหลากหลายทางชีวภาพของเหล่าแมลงได้ปรับตัวลดลงครึ่งหนึ่ง ด้านนิวโบนกล่าวว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเกษตรและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงยังส่งผลที่รุนแรงต่อเหล่าแมลงผสมเกสรมากกว่าแมลงทั่วไปนะครับ นอกจากนั้นในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างมากจนเกิดสภาพอากาศแบบใหม่เราจะเห็นความหลากหลายทางชีวภาพของแมลงผสมเกสรลดลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ภาพรวมนั้นการสูญเสียแมลงผสมเกสรทำให้ผลผลิตด้านการเกษตรมีแนวโน้มที่จะลดลงดังนั้นในอนาคตเราอาจจะต้องใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรเพิ่มขึ้นและมีความเป็นไปได้ที่มนุษย์จำเป็นต้องหาวิธีการผสมเกสรทดแทนแมลงเหล่านี้ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็อาจส่งผลให้ต้นทุนการทำการเกษตรทะยานพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจและปิดท้ายด้วยพระคติธรรมสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจความดังนี้ครับ
บัดนี้ บรรลุอภิลักขิตสมัย ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระเถลิงศกเช่นนี้ ช่วยเตือนใจ ให้เราทั้งหลาย ได้ทบทวนถึงอายุ ช่วงหนึ่งปีที่ล่วงไป ว่าได้คิด พูดและทำสิ่งใดไว้บ้าง ถ้าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็จะได้เร่งเพิ่มพูนให้ทวียิ่งยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกัน ถ้ายังมีสิ่งใดบกพร่อง ก็จะได้ระมัดระวัง ตั้งตน และตั้งใจกันใหม่ ที่จะไม่ก่อโทษ กระทำผิด ให้ซ้ำรอยเดิมอีก ในปีนี้ ตลอดปีที่ผ่านมา สถานการณ์ของโลก ผันผวนแปรปรวนไปมาก บังเกิดความยากลำบากกันทั่วหน้า เหตุการณ์ร้ายนานา ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ภัยสงคราม ทุพภิกขภัย โรคระบาด และภัยธรรมชาติต่างๆ กลับปรากฏขึ้นทั่วทุกหัวระแหง อันที่จริง มนุษย์ผู้ฉลาด ย่อมจักสามารถเข้าใจได้ถึงธรรมดาของโลก ซึ่งตามศัพท์แปลว่า สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม สิ่งนั้นจึงเป็นสภาวะปกติแห่งโลก เมื่อคิดได้เช่นนี้ ก็ย่อมเห็นกระจ่าง ถึงสัจธรรมว่า โลกกับความทุกข์ มีลักษณะเป็นอย่างเดียวกัน ถ้าเช่นนั้นแล้ว เราจะทำอย่างไรดี ให้ยังสามารถดำรงตนอยู่ อย่างมีความสุข บนโลกที่ชำรุดทรุดโทรมนี้ คำตอบก็คือ ทุกคน จำเป็นต้องฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้มีสมาธิ จดจ่อแน่วแน่ ต่อคุณความดี อย่าปล่อยให้ลุกลี้ลุกลน เร่าร้อน วิ่งวนอยู่ในวงจรกิเลสตัณหา ขอให้ฝึกหัดใช้ สมาธิภาวนานั้น เป็นอุปกรณ์เพิ่มพลังความสงบนิ่งในจิต ให้บังเกิดความร่มเย็นในชีวิตยิ่งขึ้นเป็นลำดับไป ณโอกาสเถลิงศกใหม่ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน หันมาเอาใจใส่ ในการเจริญจิตภาวนา ให้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน จงหมั่นฝึกใจ ให้เข้มแข็ง ด้วยคุณธรรมทั้งหลาย เช่น มีเมตตากรุณา ขยันอดทน สดชื่น เบิกบานผ่องใสเป็นต้น เพื่อให้ความฟุ้งซ่านซัดส่าย เร่าร้อนทุรนทุราย จะได้ค่อยๆสงบระงับลงบ้าง แม้ชั่วครู่ชั่วคราวก็ยังดี ครั้นเมื่อท่านได้ริมรส ความสบายจากภาวะจิตใจที่สงบ ก็ย่อมจะมีแรงบันดาลใจ ในการฝึกฝนอบรมตน ให้อาจหาญ ด้วยคุณธรรม อันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป หากทำได้เช่นนี้ ท่าน ย่อมจะประสบความสุขอย่างแท้จริง สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า จิตตังดันตังสุขาวหัง แปลความว่า จิตที่ฝึกแล้ว นำความสุขมาให้ทุกประการ ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่าน ร่วมกันบำเพ็ญ จงเป็นเครื่องจรรโลงสันติสุข สู่ประเทศชาติและประชาชน ดลความโสมนัสพระราชหฤทัย ให้บังเกิดในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อจักได้ทรงเพียบเพ็ญ ด้วยพระบารมีธรรม และขอบงปวงชนประชาชาติไทย จงสำเร็จสมมโนรสในสรรพกิจ อันถึงพร้อมด้วยสุจริตธรรม นำความผาสุกเกษมสาร มาสู่พี่น้องร่วมชาติ ตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยทั่วหน้ากันเทอญ
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ